วันแรกของการฝึกงานนี่ ใครๆก็ประหม่ากันทั้งนั้นแหละครับ แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะวันนี้เรามีคู่มือเอาตัวรอดฉบับสมบูรณ์มาให้ รับรองว่าเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความมั่นใจได้แน่นอนครับ ใช่แล้วครับ เป้าหมายหลักๆของเราเลยนะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้วันแรกของการฝึกงานเนี่ย มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่ต้องตื่นตกใจอีกต่อไป เอาล่ะ มาเริ่มเตรียมตัวกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย วันแรกจะเริ่มยังไงดี ลองนึกภาพตามนะครับ ความรู้สึกตอนที่เดินเข้าออฟฟิศใหม่เป็นครั้งแรกเนี่ย มันก็จะเกรงๆหน่อยใช่ไหมล่ะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะจัดการกับความรู้สึกแบบนี้ได้ยังไง คือจะบอกว่าไอ้ความรู้สึกตื่นเต้นปนกังวลเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติสุดๆเลยนะ ไม่ต้องคิดมาก แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการเตรียมตัวให้พร้อมต่างหากครับ เราต้องมีแผนในใจนิดนึงว่า เอ๊ะ วันนี้จะเจออะไรบ้าง แล้วเราควรจะทำตัวยังไง ไปต่อกันที่ส่วนที่ สอง เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะ นั่นก็คือการทำความเข้าใจระบบต่างๆ แล้วก็ศัพท์เฉพาะของที่ทำงานครับ คือเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ให้ได้ ทั้งเรื่องของไฟล์งานคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงวัฒนธรรมองค์กรเลย เอาจริง ๆ นะ หนึ่งในอย่างแรก ๆ ที่ควรจะรีบเรียนรู้เลยก็คือ ระบบการเก็บไฟล์ของเขานี่แหละครับ ว่าเอ๊ะ ไฟล์งานต่างๆ เขาเก็บกันที่ไหน โฟลเดอร์ในเซิร์ฟเวอร์หน้าตาเป็นยังไง แล้วโปรเจกต์แต่ละอันเนี่ยเขามีวิธีตั้งชื่อไฟล์กันแบบไหน เชื่อเถอะครับว่าถ้าเข้าใจตรงนี้ได้นะ การทำงานจะลื่นขึ้นเยอะเลย แล้วก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วได้ยินประโยคแปลก ๆ แบบ ช่วย brief deck นี้ด่วนเลย หรือไปเช็ค ref จากโปรเจกต์ XYZ หน่อย หาในเซิร์ฟเวอร์สิ คือมันเป็นศัพท์เฉพาะของออฟฟิศเขานะครับ แรก ๆ อาจจะงง ๆ หน่อยนะ แต่เดี๋ยวก็ชินไปเอง อย่างคำว่า brief ที่ได้ยินบ่อยๆ เนี่ย ฟังดูเหมือนจะยากใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันก็คือชุดคำสั่งหรือข้อมูลของงานชิ้นนั้นๆ นั่นแหละครับ พูดง่ายๆ ก็คือ เขาอยากให้เราทำอะไรทำไปทำไม แล้วต้องทำยังไง แค่นั้นเลย ไม่ต้องไปกลัวคำศัพท์พวกนี้ครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ สาม ไฮไลท์ของวันแรกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการรับมือกับงานชิ้นแรก พอพี่เขายื่นงานมาให้ปุ๊บ เราจะรับมือกับมันยังไงดี มาดูกันเลย ส่วนใหญ่แล้วนะ งานวันแรกเนี่ยมันมักจะเป็นงานที่ไม่ซับซ้อนมากหรอกครับ อาจจะเป็นการแก้ดีไซน์นิดๆหน่อยๆ จัดระเบียบไฟล์ สร้างโมเดลสามมิติแบบง่ายๆ หรือให้ช่วยหาข้อมูลสำหรับโปรเจกต์ คือเขาแค่อยากจะประเมินทักษะเบื้องต้นของเรา แล้วก็ดูว่าเราพอจะปรับตัวเข้ากับวิธีการทำงานของทีมได้หรือเปล่า แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่างานที่ได้รับมอบหมายมามันจะเล็กน้อยแค่ไหน สิ่งสำคัญคือเราต้องจัดการมันอย่างเป็นระบบครับ ตั้งแต่ตอนรับ brief เลย ต้องตั้งใจฟัง จดโน้ตไว้ แล้วถ้าตรงไหนไม่เคลียร์นะ ถามเลย จากนั้นก็วางแผนงานแล้วค่อยลงมือทำ ทำแบบนี้รับรองว่าไม่มีพลาด มาถึงส่วนที่ สี่ ครับ เรื่องนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะสำหรับน้องๆฝึกงาน นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการถามครับ คือการรู้วิธีถามคำถามให้มัน work เนี่ย เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลย ผมเข้าใจเลยว่าหลายคนน่าจะกังวล ว่า เอ๊ะ ถ้าถามเยอะไปจะดูไม่เก่งหรือเปล่า จะดูเหมือนเราไม่รู้อะไรเลยไหม แต่จริง ๆ แล้วมันกลับกันเลยนะครับ การถามคำถามที่ฉลาดเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจแล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจงานจริง ๆ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ แทนที่จะถามกว้างๆแบบ เออ ไม่เข้าใจเลยครับ ลองเปลี่ยนเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น พี่ครับ ผมเข้าใจขั้นตอน A กับ B แล้ว แต่ตรงขั้นตอน C เนี่ย อยากให้ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่าคาดหวังผลลัพธ์แบบไหน หรือแทนที่จะถามว่าแล้วต้องทำอะไรต่อครับ ลองเปลี่ยนเป็น ตอนนี้ผมปั้นโมเดลเบื้องต้นเสร็จแล้วครับ ควรจะทำ texture ต่อเลย หรือว่ารอ feedback จากพี่ก่อนดีครับ เห็นไหมครับ มันดูโปรขึ้นเยอะเลย และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ส่วนที่ ห้า บทสรุปที่จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความมั่นใจ เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสู่ความสำเร็จในการฝึกงานครั้งนี้ครับ สรุปง่ายๆเลยนะ กุญแจสำคัญที่จะช่วยให้รอดในวันแรกได้ก็คือ หนึ่ง. รีบเรียนรู้ระบบไฟล์ของเขาให้เร็วที่สุด สอง. อย่าไปกลัวศัพท์แปลกๆ ที่ไม่เคยได้ยิน สาม. พอได้งานชิ้นแรกมา ให้แบ่งมันออกเป็นส่วนย่อยๆ จะได้จัดการง่ายขึ้น สี่. ฝึกถามคำถามที่ฉลาดและเฉพาะเจาะจง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะจำไว้เสมอว่าทุกคนก็เคยเป็นน้องใหม่กันทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่วันแรกหรอก อยากให้จำไว้อย่างนี้นะครับว่า วันแรกของการทำงานเนี่ย มันไม่ใช่ข้อสอบ final ที่น่ากลัว แต่มันคือบทแรกของการผจญภัยในเส้นทางอาชีพต่างหาก เป็นไงครับ พร้อมที่จะเริ่มการผจญภัยครั้งนี้กันแล้วหรือยัง